นี่คนดูสวยไหมนะ่ะเนี่ยหูหัวแต่งตัวค่อนข้างที่จะเข้ากันมากเลยครับหูหัวปลาฉลามโคตรโก้เฮ้ยเยนรู้ไม่ได้ทำให้ยิงแรงขึ้น30%ไปดูกัน ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับท่านผมมีอะไรมาบอกนะผมทำไฮไลท์และก็การท้าวอลแคนเนี่ยที่ช่องของ p ีดี i จแอนเบร์นะครับผมอันนี้เป็นช่องสำรองหรือว่าช่องแคลนของผมนั่นเองนะครับคนดูสําหรับใครที่อยากกดติดตามเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับสําหรับคนที่ชอบไฮไลท์หรือว่าชอบการวอลแคนของผมก็มาติดตามกันนะครับขอบคุณครับ <c oughs> โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆุกท,กท,กท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีพิออเดอร์สีเงนสูงมาใหม่นะครับเป็นโจรสลัดไอ้อออมันมันนัวันมันยิ่งนำสวยขึ้นสวยขึ้นนะครับคนดูนะคือยิ่งมาใหม่อีกยิ่งสวยอะประมาณนั้นอันนี้ก็จะเป็นพิออเดอร์สีเงนสูงนะครับรางวัลสุดพิเศษก็คือหมวกเพชรคาแห่ง้องทะเลนะครับสำหรับผู้ที่สั่งซื้อล่วงหน้าเท่านั้นนะเอ่อสิทธิเีนี้จะอยู่ถึงวันที่แค่30เอ่อพฤษจิกันนี่มันเดือนอะไรวะเออเดือนพฤศจิกานั่นแหละโอเคผมกดซื้อเลยละกันแบบไม่พูดทั้งทำเพลงแล้วกดใช้ทันีีไไไปปเเยนนะคดดดูอูไไไไงไงไงอองง๋ว อันนี้มันเป็นชุดออมไปแบบหนึ่งนะอันนี้นเป็นชุดอินเดียใช่ไหมนมมาเล์เห็นนมไม่ได้ผมอะปะกดไปที่ห้าครั้งครับอันนี้มันคืออะไรนี่โอ้จงนะเนี่ยโอ้จริงนะจ๊ะกดไปย้ำๆไปโอ้ไม่ได้อีกแล้วมันต้องกดยังไงมันถึงจะได้อะตอนนี้ผมเสียไปค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อุย้ยไม่ได้แก้วคือถ้ามันสิบรั้งไม่ได้เนี่ยผมจะหยุดก่อนแล้วกันผมจะผมอยากได้ตัวผู้หญิงนะครับอืมอี้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเออไม่เอาตัวเนี้นะดยดาไม่เอาไงดาจะเอาตัวนี้โกง่งๆอ้โอโคตรจริงเลย สี 4, ่แผนเพชรไปลอมหลอมคุณดูเฮ้ยจะบ้าเลยสมโชคจะไม่ได้จริงเหรอนะ่ะมันสวยอะตัวเนี้ยผมชอบอะเอ้าโอ้โหไุ้ทีท่ใช้แล้วนะไปพอไอ้เหี้ยกูไม่เอาก็ได้ไวสัตว์ก <c oughs> ูไม่เอาก็ได้ปฏิทโธไปดูกันว่าผมได้อะไรนี่คุณดูผมได้หน้ากากมาแล้วเอ,อ้ยโก้นะคุณดูดูผมจะแต่งตัวให้มันเป็น,ปนแบบน่ารักน่ารักหน่อยนะเดีย๋ยวผมต้องหาชุดอะไรให้มัน เข้ากับอมหัวปลาฉลามอันนี้นิดหนึ่งนะอันนี้น่าจะเป็นชุดนี้นี่นี่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้เข้ามาอ๋อแล้วก็กครงเกงหาอะไรฟ้าก่อนอันนี้ไม่เข้านะคนดูมันไม่มีเกงอะไรสิฟ้าเลยหรือไงเนี่ยนี่ไงเอดโดือนคนอยู่ในทะเลเลยอะโก้นะอย่าเดืกนะโก้อยู่นะครับคนดูนะไปเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูแต่ว่าผมรั้สกินปืนมากล่องสุมสกินปืนมา ใช่ไหมเอาต้องออกเกมเข้าใหม่ผมขออนุญตาตออกเกมเข้าใหม่แป๊บนี่นะครับคนดูนะผมได้มไแล้วไม่รู้กันว่าจะได้เท่าไหร่กันนะคุณดูนะโอ้โหกล่องนี้ม,มันมันมันไม่ใช่สามถุงหกหรอกมันน่าจะบักนะครับคุณดูเพราะว่าเอาเฮ้ยอ๋ออันนี้เป็นชุนดผู้ชายเยลเลอร์มาดฟัคเกอร์เฮลโลมาดฟัคกระไดอยู่ mm. แต่บักซะเยอะเลยนะมึงเนี่ยเมไม่ดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่นะคุณดูนี่ผมกดเปิดอันนี้ก่อนนี่แนะ่แล้วกด กล่องนะครับเจ้ฟาฟอร์มัสมาสี่อันเปิดไปก่อนเลยนี่เจ็งกระบ,บงกจูกอร์บเบง้งของผมมีแล้วอันนี้เอา้า M ศูนย์ผมมีแล้วเดืกกอกคอซ่าไม่มาว่ะเอคไฟผมมีแล้วอันนี้ผมก็มีแล้วเอ้นนาไอ้ห่าทาวอนมาโอ้โหอันนี้อันนี้ผมมีแล้วไปเลยเอ็มศูนย์อันนี้ก็มีแล้วแต่มันยังไม่มีเอ็มแปดเลยนะผมอะ่ะอันนี้อันนี้สกายยังไม่มีโอ้ไม่มาอันนี้ผมอยากได้ M M 40, เอ็มเอ็มศูนย์เอ็มเอ็มหกศูนย์มากเลย ไม่มาเลยนะจ๊ะอันนี้เ k คไปหล่อมๆไม่มาครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปลุยในโหมดแรงกักนดีกว่านะครับคนดูนะนี่คนดูสวยไหมนะเนี่ยโอ้โหผมแต่งตัวค่อนข้างที่จะเข้ากันมากเลยครับผมหูหัวปลาฉลามโคตรโก้เฮ้ยยันรู้มันจะทำให้ยิงแรงขึ้น30ไปดูกัน I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong let's break it down for a minute i want the crown i'm gonna get it you hear me laughing i'm winning yeah charlie sheen will be grinning these ladies know that i'm sitting. and this is just the beginning i'm closing in the night and there ain't no point in resisting living life like a dream living right that's the thing every night got a team i've been tied to the scene out on stage here i'm screaming. okay it's a dream and i pray that's the team one day it'll be me if I want it, then I get it. Head dad, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then i win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I'll stay. I just I have no shame. I admit it, I can find me. To see if I succeed. To see if I leave. They're looking up to me. They want the best of, best, of best, of best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me what? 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 now, best of me now, best of me. swear to God, man! I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused. My mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion. You're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall Try to live, get it all, you got one life to pull Thinkin' big, never small, cause you gotta want it all When you finally get that call, you get ready, take it all Need a handout, I already stand out Starting to advance now, ready to expand now You don't have a chance now, cause we're in demand now Make it by the grand now, Feeling in command To see if I see To see if I leave They looking up to me They want the best of me now Best of me now Best of me now Best of me now. They want the best of me now Best of me now Best of me now Best of me I remember you and me. And how careless we yeah. All day and all night, we'd stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. Okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug, yeah. never run We enough. hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your heart. Let down our Think with our hearts, stare at the stars. We were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. Now I remember everything. <coughs> <coughs> and how careless we could be.